โอเคเราไปเจอกันในเกมนะ เออยังกับลาโซก้าหุ่นเธอแอคกว่าแม่หอยล่า หุ่นเธอไกลอาก้า ทำลูกเสือไม่ใส่หน้าแม่แม่เน่นทาลีหนูนา สวัสดีจ้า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  <coughs> โอ้เบบี้ฉันรักเธอเท่านี้ ฉันมีเพียงเราสอง <coughs> นั่งมองแสง ภาพ เพลงเก้าเกิน <coughs> บางทีไม่เสียงเรามัน <coughs> เฮ้ พ่อหนุ่มน้อย ลงไหนกันเนี่ย ต้องลงต้องขึ้นไปเก็บ ต้องระวังนะจ๊ะต้องระวังนะว่าแบบว่าเราจะแบบว่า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 จะกู้ชนะมาได้หรือเปล่า จังหวะนี้ต้องลง จังหวะนี้จังหวะนี้ต้องดักคน โอ้เกิน สอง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 บอก สองบอกก็เกินนะ เบบีเขายิงเรา ติ๊กติ๊กติ๊กอยู่อะ เธออย่ายิงเราดีเราแบบเรากลัวมากเลยเรากลัวแบบ กลัวมากเลยอะ เงี้ยเงี้ยกลัว เพราะว่าเราลงกันดีกว่าทุกคน เพราะว่าถ้า แถวนี้มันอยู่ไม่ได้มันไอ้นั่นไป มีคนจะมาหาเรา ไปดีรออะไร ต้องหนีนะจ๊ะจังหวะนี้ เพราะว่า อยู่นานไม่ได้ เดี๋ยวหัวแตก เดี๋ยวตาย พูดเลียว อุ้ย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 เลือดอ้า พี่พี่ช่วยเขาด้วย เขาตายแล้ว เขาต้องรีบวิ่ง ไปสิ่งสถิตที่ไม่มีคน เช่นตรงนี้ ก็ต้องมีอยู่เลยปะ คือนกแบบร้อง เขาขอโทษเขาจะไม่ทำอีกแล้ว อุ้ยเสียง เสียงเหมือน มีรถ แต่มันไม่มี you know คือน่ากลัวว่ะเสียงแถวนี้ เราจะไปไหนกันดี <coughs> อยากได้ เอ็ก เอ็ม สึกช่วงนี้เหอะ เอ็ม แปดแบบแรงมากเวอร์ เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ คาแชคาน คาแชคานทารกนั่งมันออก หมด จัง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  จังจัง จัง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  จังจัง จังจัง จัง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  เสียงแบบสมจริงมากจ้า คือแบบ ว่าโอ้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 ลั่น ดูเสียงดิ ขนา กว่า เราจะเข็ดกับเลสโซนนี้มากเพราะว่า เคยโดนเลสตายแบบ แต่ว่าเดินเดินอยู่แล้วก็ตูม ก็คือมันจะตกใส่หน้ากันใช่ไหมแล้วมันก็ปูมเลย แล้วเข็ดแล้ว แต่เพิ่งมีกำลังที่เก้าถึงใจอีสานและผาล่า เป็น ว่า ได้ได้มารีห้า ไป เอา เรา Very very Christmas ปึ๊บปึ๊บตุ๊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  ฉันพร้อมแล้วนะเจ้าชายเอ่ย เมื่อไหร่แกจะออกมายิงฉันสักที ยังไม่กล้าใช่ไหมล่ะฮ่าฮ่าฮ่า โคตรจะปัญญาอ่อนเลยค่ะท่านผู้ชม โอ้โอ้โอ้ปุ๊บมาปั๊บปุ๊บมาปั๊บปุ๊บปั๊บเลยอ่ะ เขาอยู่ไหนอ่ะ นั่งไงนั่งไง เปิดแล้วก็หนีไป ไม่ใจเลยโอ้ ว้าว ค่ะสีแดงเนี่ย เขายิ้มยิ้ม เป็นเราอยู่ตรงนี้ ปีนี้ต้องมาหาเราเองนะ ไม่งั้นเราจะถือว่าเธอขี้โกง แล้วคือเสียงนกเสียงกาเสียงอะไรร้องแบบ โอ้ my god ถ้าคนไปจากที่นี้ และ เรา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  บ๊ายบาย พวกนี้มันเติมเยอะมันอาจจะแบบว่ามีไหวพริบที่ดีเราอาจจะแบบว่าไหลมันไม่ได้ อืม โอ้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 ย่อสาวสาวเอาหามเลยสาวไปย่อเลยกู สาวไปย่อไหมคะ เขาก็เกิน ย่อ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 ย่โอ้ผู้สาวย่อใส่เราด้วยอะทุกคน เงี้ยเงี้ยผู้สาวเอาไปด้วย เงี้ยเงี้ย อย่างเงี้ยเราด้วยเงี้ยเงี้ย เงี้ยเงี้ยว้า เธอทำ เธอทำให้ไอ้วอลแหลกเหลือเกิน อะไรหรอ อืม ขอบคุณครับ อืมบ่นปั๊บเขาให้ปุ๊บเลยอะบอกเลยว่าแบบว่าสุดยอดมากๆเราจะฆ่าเธอไม่ลงแน่เลยเพราะเธอเป็นผู้หญิง เฮ้ยเธอเธอยิงใคร เธอยิงใครอ๋อบนนั้นนั่นเอง บีบีเราจะรอเสริม เฮ้ยนายอึดไป อ้าวบีบี นะนะ เฮ้ยเขา บินไปไหนอะเธอ เขาบินไปไหนอะ อ๋อเขาไปไหนแล้ว เขาไม่ชอบเลยนะแบบนี้ อย่าบอกนะ เขาไปฟัดกับใครอะ หรือว่าเขาชื่อเขาฆ่าเธอไปแล้วเหรอ นี่ไปแล้ว คุยกับใครวะเนี่ย ไปกันเถอะ ทำน้ำแบบมาม่า ว้าว แต่ลงไอ้พ่อนี่นะ เกือบตาย รบกวนเวลาเก็บของจริงๆ อ้ารบกวนรบกวนรบกวนจริง ไปดีกว่า สวัสดีค่ะเดือนอีกแล้วนะ นายนี่แบบ จึ๊ก อาจุ งำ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  อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนฮะฮะ ฮะฮะ อยู่ไหนอะ เธอนั่งเปิดมาเปิด เฮ้ แน่หลบทันอะทำไมหรอ อยู่ไหนวะละละละ ไหนไม่มีไปแล้ว เนี่ยเนี่ยแล้วตายวงให้ดู เรียบร้อย <laughs> เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ <laughs> คนงง ไป